สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผม นายรีวิว หนูทดลอง Lazada ครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ รีวิวสินค้าจาก Lazada แบบบ้านๆนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้รีวิวได้ ก็มาดูครับ คราวนี้ก็สั่งเป็นไอ้นี่มาครับ ผมเป็นอูคก็คืออูคูเลเล่นะครับ แบบขนาดเป็นเทเนอร์นะครับผม เสียงก็จะ ทุ้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จักรยานขนาดก็จะตัวโตกว่าคอนเสิร์ตนิดนึง อันนี้ผมต้องแกะออกดูว่าจริงๆผมสั่งมาพร้อมกับ <laughs> สายทองเหลืองขิม แต่ผมไม่รู้ว่าเขาใส่มาด้วยกันหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใส่มาด้วยกันก็จะได้ตรงนี้ก็จะได้เป็นหลักฐานในคลิปนี้พอดี เพราะพักหลังนี้ สั่งของมาผมพักหลังได้มาก็ไม่ค่อยครบ มีปัญหาเยอะหลายร้านบางทีก็ต้องส่งของคืน ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวก็ นะครับ กรีด กรีดกรีดกันอีกทีนึง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ติด เดี๋ยวนะ คือ ผมสั่งสายทองเหลืองสายขิม สั่งสายทองเหลืองสายขิม ผมนึกภาพผมดูจากในโฆษณา ผมคิดว่ามันจะม้วนขนาดนี้นะ เนี่ยแค่นี้เองโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีสายมา แถม tuner มาด้วย โอเค ได้ tuner มาตัว เราจะแกะออกดูว่าสภาพมันเป็นยังไง โอเคไหม ดู มีปิ๊กให้ด้วย โอเค แกะทุกอย่าง ปิ๊ก สายขิม ดูเหมือนจะดีนะ เดี๋ยวขอเช็คละเอียดอีกทีนึง ดูเหมือนจะดี เทสเสียง โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่ตั้งสาย โอเค เดี๋ยวจูนเสียงแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ตัดภาพไปเลยครับ ครับผมหลังจากจูนเสียงแล้วผมว่าเสียงก็ใช้ได้ทีเดียวนะ ประมาณนี้ ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลย ราคาเท่าไหร่นะ ซื้อมา500กว่าบาท ก็รู้สึกว่าโอเคลงตัวครับ เสียอย่างเดียวแหละครับ ให้ tuner มาแต่ไม่ให้แบตเตอรี่มาด้วย นอกนั้นก็โอเคหมดว่าคุณภาพเสียงทุกอย่างโอเคเลย ตัวนี้โอเคชอบถูกใจนะเนี่ย สำหรับใครที่สนใจนะครับผม ใน Lazada ก็มีไม่กี่เจ้าหรอกครับที่ขายแบบ Tener อูคูเลเล่ แต่นี่ก็โอเคเสียงดีเลยนะครับผม ราคาก็ไม่แพงมาก ตัวนี้ก็500กว่านะครับ ตัวเป็นพันก็มีนะ ก็ลองหาดูกันดูครับผม อาจจะเจอร้านที่ถูกใจครับผม ผมว่าใช้ได้เลยทีเดียว ก็ใครสนใจก็ลองหาร้านเอาเองนะครับผม ก็ ไม่ได้มาโฆษณาแค่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ขายในจักรวาล ครับผม ยังไงก็ สรุปแล้วนะครับผม ตัวนี้ผมให้5ดาว คือ5ดาวในความคุ้มค่าด้านราคานะครับ ราคาแค่นี้เราได้ของมาโอเคลงตัวเลย เสียงก็โอเคเลย เสียงแบบถูกใจมากเลย ใสปิ้งเลยนะ ก็ ขอบคุณมากครับผมสำหรับที่ติดตามดูอะไรกันก็ไม่รู้นะครับผม แล้วก็ โอกาสหน้ามีรีวิวอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันใหม่ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ